วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะทอดกันนะคะ ส่วนผสมค่ะ มีแครอทหั่นฝอย เห็ดหอมหั่นเต๋า วุ้นเส้น แช่น้ำตัดสั้นนะคะ กะหล่ำปีหั่นฝอยค่ะ แล้วก็ถั่วงอก ถั่วงอกนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ แล้วก็แผ่นห่อนะคะ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ค่ะ น้ำมันพืชสำหรับผัดค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ไข่ค่ะเอาไว้ห่อ แล้วก็สามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะมีพริกไทย รากผักชี กระเทียมโขลกรวมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดไส้กันเลยนะคะ เปิดเตาไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ตำสามเกลอลงไปเลยนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ สำหรับเห็ดหอมนะคะ ถ้าเราผัดไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นเลยนะคะ ว่าเห็ดหอมเนี่ยจะหอมขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่เราได้กลิ่นของเห็ดหอมแล้วนะคะ ว่าหอมดีแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดแบบยีๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้หมูสับสุกทั่วถึงนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าแห้งเกินไปนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำเปล่านะคะ จากนั้นก็ผัดผัดบี้ๆนะคะ เพื่อให้หมูสับนะคะ แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆนะคะในระหว่างที่เราผัดเนี่ยเราก็จะได้รู้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นค่ะ ผัดจนเนื้อสุกนะคะ สังเกตจากเนื้อหมูจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ คราวนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ผัดนิดหน่อยนะคะ ผัดนิดหน่อย กลบนิดหน่อย แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็ใส่แครอทลงไป ใส่กะหล่ำปีลงไป แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วนะคะ ถ้าเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไป ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ปิดเตาเลย แล้วก็คนคนคนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อที่เตรียมไว้ห่อนะคะ ในระหว่างรอไส้เย็นเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายขาวค่ะ คนจนน้ำตาลละลาย แล้วเปิดเตาด้วยไฟอ่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อปรุงรสนะคะ แล้วก็คนค่ะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีนะคะ ชิมให้ได้รสเปรี้ยวเค็มหวานหรือแล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นใส่พริกกระเทียมดำลงไปค่ะ คนให้พอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ มาดูวิธีการห่อกันค่ะ วางแผ่นปอเปี๊ยะหันมุมนี้เข้าหาตัวเรานะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปตามขนาดพอเหมาะเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวห่อยาก จากนั้นค่ะ พับมุมนี้พันขึ้นมานะคะ แล้วก็พันขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็พับมุมขวา แล้วก็มุมซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาด้วยไข่ขาวค่ะ ตรงปลายนิดนึงเพื่อให้เป็นกาวสำหรับยึดติดกันนะคะ จากนั้นก็พันจนหมดเลยค่ะ พันไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นปอเปี๊ยะที่พร้อมทอดค่ะ พันจนครบแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็เก็บใส่กล่องไว้เลยค่ะ ทอดปริมาณตามที่เราต้องการนะคะ ที่เหลือก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทอดกินร้อนๆคราวหน้านะคะ มาดูวิธีการทอดค่ะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ กะว่าให้ท่วมตัวปอเปี๊ยะเลย พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ปอเปี๊ยะลงไปเลยค่ะ ใส่ปอเปี๊ยะนะคะลงไปเลย หม้อนี้น่าจะได้ประมาณ4 3 3 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดู 3 ตัวค่ะในการทอดนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไหม้ไวมากนะคะ เราต้องกลับด้านนะคะ จะได้สุกทั่วถึงนะคะ สำหรับตัวไส้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราปรุงสุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คือทอดแค่ให้ตัวแป้งนะคะเหลืองทั่วถึงนะคะ มันกลับด้านบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบว่ายากนิดนึง เพราะว่าด้านที่เราทอดไปแล้วอะ มันก็จะพลิกกลับอยู่ตรงนั้น พลิกกลับอยู่แบบเนี้ย มันก็จะยากนิดนึงตอนนี้ได้แล้วนะคะ แป้งสุกเหลืองกรอบทุกด้านแล้ว ส่วนไส้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราปรุงสุกไว้อยู่แล้ว ตักออกเลยค่ะ ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ เหลืองกรอบเลยเห็นไหม สำหรับปอเปี๊ยะผิวจะเรียบหรือไม่เรียบขึ้นอยู่กับยี่ห้อของแผ่นปอเปี๊ยะเราอะนะคะ ปกติแล้วนะคะ มาริจะชอบใช้ยี่ห้อที่เป็นแบบเรียบๆเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกรอบกว่านะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ พอดีวันที่มาริไปซื้อนะคะ มันหมดก็เลยได้ยี่ห้อนี้มา แล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่ที่บ้านก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อย มันก็เลยมี2แบบนี้นะคะ แบบเรียบๆกับแบบที่ขรุขระนะคะ สำหรับน้ำจิ้มนะคะ ถ้าเราใช้พริกสีส้มหรือว่าสีแดงก็จะสีสวยกว่านะคะ แต่ว่ามะลิไม่มีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย